สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับฟลุ๊คสตอรี่ครับวันนี้พามาดูคุณแม่นะครับ เก็บผลผลิตรอบสวนของเรานะ ผักออร์แกนิกปลอดสารพิษนะครับผม แม่ว่าแม่จะเก็บบวบวันนี้นะบวบเต็มต้นเลย เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะเยอะขนาดไหน เต็มต้นนี้มันเต็มต้นขนาดไหน นี่ครับบวบของเรานี่ บวบอะไรบวบหวานเนาะ ใช่ไหม
ก็บวบนั่นแหละ
บวบหวานใช่ไหมไม่มีพันธุ์ไง
นี่ใส่นี่บอก
ใส่นี่แหละ เนี่ยนี่ครับ โอ้ผลใหญ่ๆเลยครับ
แม่เก็บอันใหญ่ก่อน
พอได้กินพอได้ แจกเพื่อนบ้านนะ ถึงไหมนั่นอ่ะ นี่ไหนดูบวบสินี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ได้กิน แทบจะทุกอาทิตย์เนาะผลเขาออกมาแบบเราเก็บเรื่อยๆเลย นะทั้งผลเล็กผลใหญ่ นะครับผมนี่ ส่วนมากเอาไปทำอะไร
ผัด
ผัดบวบทอดไข่ เนี่ย บวบหอมเนาะ โอ้ใหญ่ๆฝั่งนู้นก็มี นี่ครับ บวบหอม นะ ส่วนมากเมนูบวบของเราก็จะเป็นผัดบวบเนาะผัดบวบใส่ไข่แล้วก็ ต้มน้ำพริก อ๋อตำน้ำพริกแล้วก็ต้มจิ้มน้ำพริกนะ แล้วก็มีอะไรอีกบวบอะทำอะไรได้กินอีก
แกงก็ได้
แกงบวบ
ใส่ปลา
แกงบวบใส่ปลาต้มปลาใส่บวบนะหลากหลาย
ต้มปลา มันมีเยอะแยะแต่พรุ่งนี้ค่อยเก็บอีก
ไหนทางไหน
เก็บมีหมดเดี๋ยวมันกินไม่ทันนี่ นี่ไง
มันจะเสียเอาใช่ไหม
ก็
ไหนโอ้ไหนนะ
นี่
อ๋อนน
ด้านนู้นก็มี
นี่ต้องมองดีๆนะถ้ามองไม่ดี
มาดูอ่ะ เนี่ยอีก2 วันนี่อีก2 วันเก็บได้หมดแล้วนี่
พวกนี้ใช่ไหมพวกเล็กๆเนี่ยเหรอ
เล็กๆเนี่ย
2 วันเก็บได้แล้ว
2 วันอีก2 วันเนี่ยอีก2 วันก็ใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เขาโตเร็วขนาดนั้นเหรอโอ้
มันโตเร็วมันโตเร็ว นี่โตเร็วดูว่ามันมีเยอะแยะเลย
นี่ผลเล็กๆเยอะๆเต็มต้นเลย อันนี้อายุการเติบโตของต้นเนี่ยมันใช้เวลากี่ปี
โอ้ถ้ารู้จักรักษารดน้ำมันก็ได้เป็นปีนะ
ได้กินเป็นปีเลยนะ
นี่พรุ่งนี้ออกจากพรุ่งนี้ ดูวันนี้ไม่ตัดมันกินไม่ มันตัดไปก็กินไม่หมดก็เลยเอาไว้ไม่ทันเลย
กินไม่ทันนี่อีกอ่ะ เยอะแยะเลย
เนี่ยอีก2 วัน
อันนี้ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะนี่ใส่พวกไอ้เนี่ย อะไรนะ
อ๋อพวก ผักตกชวาแห้งๆใช่ไหม
อะไร ผักตบชวาแห้งที่ มันอยู่กับขอบสระนะในสระ
อ๋อ แล้วก็ยกมาแล้วก็เอามาใส่โคนมัน คือเคล็ดลับก็คือทำยังไงก็ได้ให้โคนเขาชื้นเนาะ ให้ ดินเขามีการอุ้มน้ำแล้วก็ชื้นๆเข้าไว้
ก็ปลูกเล่นๆไปเลยก็ได้กิน
<laughs> ปุ๋ยบางทีเราก็ไม่ได้ใส่เลยใช่ไหม
ปุ๋ยไม่ได้ใส่นะ
ไม่ได้ใส่เลย ต้นก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะเพราะว่ามันเกิดเองตามธรรมชาติ
เดี๋ยวเอาน้ำมารด
นี่ฮะ บวบที่ เกิดเองนะ เกิดเองแล้วแม่ก็เอาพวกร้านพวกกิ่งก้านไม้อย่างเงี้ยมาวางมาใส่ นะครับ แม่เวลาแม่จะรดแม่ก็รดง่ายๆใช้ตัวตักน้ำ
นี่อยู่ข้างล่างก็ซองมีสักสองสามลูก เห็นไหม
ไหน
เนี่ย
โอ้ ผลไหนอะ
นี่ หนึ่งตรงน้องตรงแรง
อ๋อ ผลยันโคน
นี่
เอ๊ะทำไมนี่มันเล็กๆจังเลย
เออนี่พันเล็กนี่
อ๋อนี่คนละพันใช่ไหม
เออคนละพัน
โอ้ เนี่ยอันนี้พันแคระ นี่พันแคระ อีกข้างบนก็เนี่ย ผลใหญ่อีกคนละพันนะอันนี้บวบหวานนั้นบวบอะไรมันก็ไม่รู้นะพัน
นี่สั่งเยอะแยะนี่เก็บไปเลยเก็บเลยเดี๋ยวนี่มือนั่นแหละ
ไหน ไหนอะนี่อ๋อนี่อะนี่อะอันนี้กินได้แล้วเหรอ
มือนั่นแหละ กินได้แล้วเดี๋ยวมันแก่
นี่เหรอ
เก็บได้เลยเก็บเลย ดึงอย่างนั้นสิมัน
เนี่ย
เนี่ยเก็บเลยไอ้ลูกนั้นก็เก็บเลย
ถ้าดึงนี่ต้นมันเสียเนาะต้องใช้ตัด
เดี๋ยวราก
แล้วแต่จับไปนี่มันจะแก่ๆแล้วเนี่ย
นั่นเก็บไปแล้วเก็บเลย พันมันลงมันแมง
ต้องใช้กรรไกรเก็บยาก กรรไกรเก็บกัน อ่ะเก็บไม่ถนัดเก็บอ่ะไม่ใช่เซียน ต้องเป็นคุณแม่เก็บนะเขาเก็บได้ง่ายอะผมเก็บไม่ค่อยได้นะ
หมดแล้วใช่ไหม
มีอีกคนหนึ่งอยู่เท่านั้นแหละ
นี่
เนี่ยนั่นแหละ
พันอะไร
คนละพันอันนี้พันแคระนะแต่ปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็เลื้อยขึ้นเองเนาะ
ขึ้นไปด้วยกันนั่นเองขึ้นไป
เนี่ย 3-4 ชนิดนี่ นี่ครับ นี่ อันนี้บวบหวานอันนี้บวบแคระอันนี้แก่แล้วเนี่ยแก่แล้วเนี่ยจับไปมันรู้สึกว่าแก่ๆแล้วเนี่ย นะ อาจจะเป็นพันธุ์หลงหรือว่าพันธุ์เดียวกันแต่มันกลาย
ใช่ ไม่ใช่หรอกพันนะ อันนั้นก็มาใส่อันนั้นมาใส่พอเอามาเสียบเสียบเสียบมันขึ้น
อ๋อ
พันอะไรกับพันอะไร
อ๋อแบบ เรา ปลูกโดยที่เราก็ไม่ได้รู้นะเราเห็นเป็นบวบใบบวบเราคิดว่าพันธุ์เดียวกันแล้วก็ใส่ไปเนาะ แต่ที่ไหนได้มันออกมา
นี่เห็นไหมมันเวลามันลูกมันแก่มันหล่นออกมามันก็ขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้ขึ้นไปอีก
อ๋อนี่ นี่ครับ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
ต้นอ่อนของเขานะเวลาที่เขาแก่เนาะร่วงมานะเขาก็จะงอกเสร็จแล้วก็จะแคะต้นพวกนี้แหละไปปลูกต่อ
ไม่ต้องแค่ทำขึ้นตรงนี้ไปเลย
อ๋อแม่จะไว้อย่างนี้เลยให้เขาขึ้นต้นนี้ไปเลย
ได้นี้ไปเลยมันขึ้นมานี่ต้นนี้ไปเลย
ให้ขึ้นด้วยกันไปเลยนะ หรือว่าถ้าคิดอยากจะแค่ปลูกที่ไหนก็ได้เนาะ เนี่ย บวบริมสระนะ
กินตลอด ปีน่ะ
ได้กินทุกเดือนกินเรื่อยๆนะ
กินตลอดปีตรงเดือนพฤษภาเราก็ให้มันขึ้นใหม่อีก
เป็นการเขาเรียกว่าพืชมันหมุนเวียนตัวเองเนาะเวลาต้นใหญ่นี่มันแก่มันตายไปต้นน้อยๆนี่มันก็เลื้อยขึ้นใหม่
ให้แต่รดน้ำให้แต่เรารดน้ำน่ะมันก็ได้กินตลอดนะมีผักบัวพวกนี้ ถ้าจะพยายามรดน้ำมันก็ได้กินตลอดปี
นะ นี่คือการปลูกบวบง่ายๆ
ช่วงเดือนเมษาไม่ยังเก็บกินจน
อะไรผลแก่ๆอย่างเงี้ยเราเอาไปทำอะไรได้
ก็แบ่งก็เอาเม็ดมัน ไว้เอามาทำพันธุ์
ไว้เพาะได้ใช่ไหม
ไว้เพาะ
อ๋อไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะหรือว่าไอ เขาเรียกว่าใหญ่ของเขาก็สามารถนำเอาไปทำเป็น ฝอยล้างจานล้างชามได้เนาะ หรือเอาไปขัดตัวก็ได้นะขัดขี้ใครขัดอะไรเงี้ย
ไม่เก็บเอาแค่นี้แหละไม่เก็บเยอะหรอกมันมีอีกเยอะอยู่
นะ ประมาณนี้ครับนี่ บวบริมสระนะนี่คุณแม่ก็ได้แล้ว นะ หนึ่งถาดใหญ่เลยนี่ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไป
อันนั้นก็ใหญ่แล้วนะแต่ยังไม่เก็บเราเก็บตรงนี้ไป
อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำอะไร
เดี๋ยวคิดเมนูก่อน
คิดเมนูก่อนจะเอาไปทำน้ำพริกหรือว่าเอาทำอะไรดี
กินแล้วพริกอยู่นะคืนนี้
นะ เย็นนี้มีต้มปลาแล้ว
มีต้มปลาแล้วกินต้มจิ้มน้ำพริกหน่อย
กินต้มจิ้มน้ำพริกดีกว่า อันนี้ก็กำลังจะขึ้นแล้วเนี่ย นะเนี่ย แล้วก็ปลูกเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เลื้อยขึ้นไปเองนะ การดูแลบวบคือง่ายๆครับก็แค่รดน้ำเช้าเย็นนะปุ๋ยก็แทบจะไม่ต้องใส่เลยนะเพราะว่าดินตรงเนี้ยมันเป็นดินนาเก่าแล้วก็มันจะมีความชื้นอยู่แล้วแล้วก็แร่ธาตุอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วเขาก็จะสามารถที่จะ เอาชีวิตรอดของเขาเองได้นะครับเพียงแค่เรารดน้ำเช้าเย็นเท่านั้นนะง่ายสุดแล้วปลูกบวบครับ นะครับที่วิมานชาวดินเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับใครที่สนใจ อยากจะมาดูงานก็แวะเวียนมาได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นการปลูกพืชสวนครัวปลูกพันธุ์ผักปลูก นู่นนี่นั่นแบบสไตล์ชีวิตลูกทุ่งชีวิตแบบวิมานชาวดินนะครับคำว่าวิมานชาวดินตรงเนี้ยผมให้คำนิยามที่ว่าวิมานเนี่ยมันเป็นเหมือนสวรรค์วิมานมันเป็นแหล่งที่อยู่สวงสวรรค์ที่อยู่แบบสบายใจสบายกายนะครับคำว่าวิมานตรงเนี้ยนะคำว่าชาวดินตรงนี้ก็คือคนอย่างเราๆนี่แหละครับชาวดินชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะวิมานตรงนี้มันก็จะเป็น ที่หรือแหล่งที่อยู่ของชาวสวนชาวไร่ที่เปี่ยมไปด้วยความสุขความสบายใจสบายกายน่าประมาณนั้นครับว่าวิมานชาวดินตรงนี้นะครับก็เลยเกิดเป็นกระต๊อบน้อยวิมานชาวดินตรงนี้นะครับพร้อมกับนี่ปลูกพันธุ์ผักปลูกพืชปลูกอะไรนานาชนิด นะครับ ให้เกิดเป็นสวรรค์วิมาน ของเรานะ <laughs> ประมาณนี้ครับสำหรับ ฟลุ๊คสตอรี่ EP นี้คือพามาดูแม่เก็บบวบเฉยๆเนาะ นะไม่มีอะไรมากครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟลุ๊คสตอรี่ด้วยนะครับฟลุ๊คสตอรี่ก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับ ชีวิตเกี่ยวกับความเป็นอยู่ว่าแต่ละวันทำอะไรนะ ง่ายๆสไตล์ฟลุ๊คสตอรี่นะ มีเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้รับรู้ตลอดนะเกี่ยวกับความเป็นอยู่ชีวิตหลายๆอย่างนะครับเรื่องราวของผมเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของวิถีชีวิตบ้านๆนะ นี่ก็จะเป็นต้น อะไรวะ ฟักทองไม่ใช่ฟักทอง ต้นมะเขือเทศโอ้อะไรนะ มะเขือเปราะใช่ไหม เป็นมะเขือไข่เต่านะ ต้นตรงนี้ก็หลายเดือนแล้วนะเราก็จะตัด เป็นปีแล้วเปล่า
ปีหนึ่งเลย
เป็นปีแล้วนะเราก็จะตัดแต่ง กิ่งก้านใบเขาเรื่อยๆนะแล้วเวลามีต้นเขามีเหามีเพลี้ยอะไรเงี้ยเราก็จะเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดไล่นะครับผมก็เนี่ยกำลังออกดอกเลย นะ กำลังออกดอกเต็มต้นเลยนะได้เก็บกินตลอดนะเวลาแม่ตำน้ำพริกตำอะไรเนี่ยเราก็เก็บ ไอ้ มะเขือนี่กินกันตลอดนะ ล้างน้ำกินล้างน้ำแล้วนี่ เนี่ย ผลเขาอาจจะไม่ได้สวยอะไรเท่าไหร่นะ วันนี้ผมเพิ่งเก็บกินไปเมื่อเช้า นะครับผม กับน้ำพริก ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ